สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย อายบ้างไหม ถ้าเป็นผมผมอายนะ เพจทูตนอกแถวซัด กระทรวงการต่างประเทศ ปมแจงใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้ข้อเท็จจริงไม่ตรง จงใจให้สาธารณชนเข้าใจคลาดเคลื่อน ด้านกระทรวงการต่างประเทศโต้กลับ ยู เอ็น ยันคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นไปตามกฎหมาย จากกรณีที่โฆษกสำนักงานข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ได้ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลต่อการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อผู้ชุมนุมในไทยนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจทูตนอกแถวของคุณรัชชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศได้ออกมาแสดงความเห็นต่อท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศที่ออกมาตอบโต้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลต่อการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและถูกใช้จัดการกับผู้ประท้วงในขณะนี้ที่มีรายงานถูกดำเนินคดีแล้วกว่า สามสิบ คนนั้น โดยทางเพจของทูตนอกแถวได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ว่าเห็นข่าวท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ออกมาตอบโต้ข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติ ด้านสิทธิมนุษยชนที่ได้แสดงความกังวลเรื่องการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับผู้ประท้วงรัฐบาลแล้วมีความรู้สึกหลายประการ ก่อนอื่นผมเองมีความลังเลที่จะพูดเพราะไม่อยากไปวิจารณ์ก้าวก่ายการทำงานของสถาบันเดิมของตัวเอง ผมอยู่กระทรวงการต่างประเทศมากว่า สามสิบ ปี และอยู่ที่กรมสารนิเทศถึง สาม รอบ รวมแล้วร่วม สิบ ปีได้นานกว่าอีกหลายๆคน แต่หลังจากที่ชั่งใจก็ต้องขอบอกว่าเนื่องจากกระทรวงการต่างประเทศคือสถาบันที่ผมรัก ผมจึงเห็นความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงกรณีนี้เพื่อช่วยปกป้องสถาบันนี้ตามความเห็นของผม และเพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้ข้อมูลอีกด้าน เพื่อนำไปพิจารณากันเองตามวิจารณญาณของแต่ละคน ประการแรกที่ออกมาตอบโต้ว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นกฎหมายที่เหมือนเหมือนหรือคล้ายกับกฎหมายของประเทศอื่นๆในโลกนั้น ผมคิดว่าถ้าจะพูดอย่างนี้ มันก็ไม่ต่างอะไร กับถ้าเราจะบอกว่าช้างก็เหมือนกับปลาทอง เพราะมันต่างก็เป็นสัตว์เหมือนกัน หรือเครื่องบินก็ไม่ต่างจากจักรยาน เพียงเพราะเป็นยานพาหนะเหมือนกัน แต่ว่ามันใช่ข้อเท็จจริงหรือมันเป็นเสมือนการจงใจ ไม่พูดถึงความแตกต่างที่โลกเขากังวลหรือเปล่า ที่เขากังวลเพราะในโลกไม่มีกฎหมายลักษณะนี้ที่ให้ใครก็ได้เป็นผู้แจ้งความ แต่จะต้องเป็นตัวผู้เสียหายเอง หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นการเฉพาะเท่านั้น เพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งกัน และที่ไหนๆก็ไม่มีบทลงโทษรุนแรงขนาดนี้ และที่สำคัญ ไม่มีที่ไหนที่คดีเช่นนี้ เป็นการพิจารณาแบบลับ ห้ามใครรู้ใครเห็น และถ้าหากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของเราเหมือนกับกฎหมายแบบนี้ที่อื่นในโลก อย่างที่ว่าผมคิดว่าท่านโฆษกควรจะระบุออกมาเลยว่าเหมือนกฎหมายของประเทศใดกันแน่ แล้วเชิญทูตของประเทศนั้นให้ออกมาช่วยยืนยันด้วย หรือไม่งั้นก็ให้นักข่าวไปถามทูตประเทศนั้นเอง จะได้ความกระจ่างแน่ชัดกันไปเลย ว่าที่พูดมามันจริงหรือไม่ ทางนี้ที่สหประชาชาติเขาจับตาและเป็นกังวลเพราะในสายตาของเขามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันถูกนำมาใช้เพื่อกลั่นแกล้งประชาชนและเข้าข่ายเป็นการปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนรวมทั้งละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างโจ่งแจ้งอีกด้วย ถ้าถามว่าและสหประชาชาติมายุ่งหรือเจือกอะไรกับไทยด้วยก็ต้องบอกว่าก็เราเองที่ไปขอสมัครเป็นสมาชิกสหประชาชาติเพราะอยากได้รับการยอมรับจากชาวโลกแล้วเราก็ยังเป็นลงนามเป็นภาคีที่ให้คำมั่นว่าจะพิทักษ์และส่งเสริมสิทธิมนุษยชนด้วย แล้วเราได้ทำตามพันธกรณีที่มันมีผลผูกพันกับเราหรือเปล่า ถ้าเราทำตามสิ่งที่เราให้คำมั่นไว้สหประชาชาติเขาจะมาแสดงความกังวลทำไม และชาวโลกเขาก็อาจมองเราด้วยความกังขาและกังวลว่าคำมั่นคำพูดของประเทศเรามันน่าเชื่อถือไหมมันเป็นสิ่งที่กระทบศักดิ์ศรีและสถานะของประเทศเราในเวทีโลกไหม ประการที่สองที่บอกว่าการดำเนินการนี้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายอาญาและในที่สุดผู้ต้องหาส่วนมากก็จะได้รับพระราชทานอภัยโทษนี่เป็นคำอธิบายที่ใช้ตรรกะได้แปลกอยู่ เพราะสิ่งที่เขากังวลมันก็คือการที่มีการดำเนินคดีนี้แต่แรกเพราะเขาเห็นว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนส่วนที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษภายหลังหรือไม่นั้นมันเป็นคนละประเด็นกันไม่ทราบว่าเข้าใจผิดประเด็นเองหรือจงใจเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งก็เป็นเช่นเดียวกับกรณีการตั้งข้อหานี้กับผู้ประท้วงวัย สิบหก ปี และส่งให้ศาลเยาวชน พิจารณา ที่ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้แสดงความกังวลอย่างมาก เพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่งร้ายแรงยิ่งที่ทำกับเยาวชนที่แทบไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน ซึ่งต่อให้ศาลได้ปฏิเสธคำขอให้มีการคุมขัง พร้อมกับอนุญาตให้ประกันตัว แบบมีเงื่อนไข เด็กคนนั้นก็ยังต้องคดีนี้อยู่ดีนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ต่างหากที่เขากังวล แล้วที่ผมอ่านจากในข่าวแล้วรู้สึกงงๆก็คือข้อสุดท้ายที่บอกว่าขอย้ำอีกครั้งว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ผู้ประท้วงไม่ได้ถูกจับกุมเพียงเพราะใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมอย่างสงบ แต่ผู้ที่ถูกจับกุมได้ละเมิดกฎหมายอื่นๆของไทย ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว เพราะถ้าอ่านตามนี้ในแง่หนึ่งมันก็อาจแปลได้ว่าผู้ประท้วงส่วนหนึ่งถูกจับเพราะใช้เสรีภาพในการแสดงออกและชุมนุมอย่างสงบนะครับ ส่วนการที่บอกว่าถูกจับด้วยข้อหาอื่นๆแต่ได้รับปล่อยตัวแล้วนั้นมันก็ยิ่งสร้างความน่ากังขาว่าแล้วไปจับเขาทำไมตั้งแต่แรก ยิ่งเท่ากับยอมรับว่ามันคือการกลั่นแกล้งกันนั่นเอง สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศในกรณีนี้ควรจะได้แก่การสรุปรายงานสิ่งที่ข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติแถลง พร้อมทั้งมีข้อเสนออย่างสร้างสรรค์ต่อรัฐบาล ให้หลีกเลี่ยงการดำเนินการต่างๆที่จะทำให้โลกเขาเห็นว่าเรากำลังละเมิดสิทธิมนุษยชน และพันธกรณีที่เราได้ให้ไว้กับเขาเพื่อให้ไทยมีศักดิ์ศรีในเวทีโลกต่างหาก จริงๆแล้วกระทรวงการต่างประเทศเราไม่ได้มีหน้าที่ต้องไปเที่ยวอธิบายทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นการดำเนินงานของหน่วยงานอื่นหรือการดำเนินการภายในประเทศนะครับ จะ State Department ของอเมริกาหรือ Foreign Office ของอังกฤษหรือกระทรวงการต่างประเทศของประเทศอื่นเขาก็ไม่ได้ต้องมาพูดอธิบายถึงสิ่งเหล่านี้ ของอเมริกาเรื่องการเมืองภายในเขาก็ให้ทางทำเนียบขาวเป็นผู้แถลงเองซึ่งที่ถูกต้องเรื่องการเมืองภายในแบบนี้สำนักโฆษกรัฐบาลก็แถลงได้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงจะศาลหรือตำรวจก็แถลงได้จะอ้างว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นี่ก็ตลกไปจ้างล่ามได้นะครับหรือให้กระทรวงการต่างประเทศช่วยแปลก็ได้แต่การออกมาตอบโต้เองแบบทั้งข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงที่แทบจะดูเป็นการจงใจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนแก่สาธารณชนและด้วยตรรกะที่ฟังดูประหลาดนี่มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยโดยเฉพาะกับความเป็นสถาบันกระทรวงการต่างประเทศเองทูตต่างประเทศเจ้าหน้าที่สหประชาชาตินักข่าวต่างประเทศในไทยเขาจะไม่รู้หรือครับว่าอะไรคืออะไร เขียนคำอธิบายแบบนี้มันเหมือนกับจะเท่ากับว่า ไม่ใครก็ใครที่เป็นฝ่ายที่ต้องโง่มากถึงไม่รู้ แล้วมันก็กระทบกับความน่าเชื่อถือของเราเอง รวมทั้งศักดิ์ศรีของเราด้วย ผมก็คงตอบแทนไม่ได้ว่าที่ออกมาตอบโต้แบบนี้จะรู้สึกอายกันบ้างไหม แต่เรียนตามตรงว่าผมอายครับ และเชื่อว่าข้าราชการกระทรวงนี้จำนวนไม่น้อย ทั้งที่เกษียณแล้ว และยังคงทำงานอยู่ ไม่ว่ารุ่นไหนๆก็ต่างอายกันนะครับโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวว่าได้ประสานกระทรวงการต่างประเทศเพื่อชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว หนึ่ง กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในประเทศไทยไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน การใช้เสรีภาพทางวิชาการ หรือการถกเถียงเกี่ยวกับระบอบกษัตริย์ในฐานะสถาบันกฎหมายนี้มีอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกในรูปแบบต่างๆ ซึ่งรวมถึงในประเทศไทยก็เพื่อให้ความคุ้มครองสิทธิและชื่อเสียงของพระมหากษัตริย์ พระราชินี มกุฎราชกุมาร หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในลักษณะเดียวกับกฎหมายหมิ่นประมาทสำหรับพลเมืองไทยทุกคน โดยนายอนุชากล่าวอีกว่าประเด็นที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามกระบวนการ กฎหมายอาญา ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทั้งนี้หากมีการดำเนินการในกรณีดังกล่าวก็จะเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมาย ซึ่งในกรณีนี้จำนวนมากก็จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ สาม ต่อกรณีการตั้งข้อหาผู้ประท้วงวัย สิบหก ปี ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้มีการนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของศาลเยาวชน ยิ่งกว่านั้นมันก็เป็นไปตามที่โฆษกของสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่ได้ระบุระหว่างการแถลงข่าวเองว่าศาลได้ปฏิเสธคำขอให้มีการคุมขังพร้อมกับอนุญาตให้ประกันตัวแบบมีเงื่อนไข โฆษกรัฐบาลกล่าวอีกว่าขณะที่ประเด็นที่สี่ขอย้ำอีกครั้งว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาผู้ประท้วงไม่ได้ถูกจับกุมเพียงเพราะใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมอย่างสงบแต่ผู้ที่ถูกจับกุมได้ละเมิดกฎหมายอื่นๆของไทยซึ่งส่วนใหญ่ได้รับการปล่อยตัวแล้วนอกจากนี้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยมิได้ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกตราบใดที่การชุมนุมดำเนินการด้วยความสงบซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในระบอบประชาธิปไตย อย่างไรก็ดี การใช้สิทธิและเสรีภาพดังกล่าว ต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายและต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นด้วย เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของรัฐ รัฐบาลสนับสนุนการใช้เสรีภาพในการแสดงออกที่สร้างสรรค์ ไม่ก้าวร้าว หรือมีลักษณะดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น หรือใช้คำพูดที่สร้างความเกลียดชัง อันเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น รวมทั้งสนับสนุนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ โดยเคารพมุมมองของผู้ที่เห็นต่าง ขณะที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะนี้ คือการให้การดูแลการชุมนุมให้เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย โดยใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ทางนี้เพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้ที่เข้าร่วมชุมนุม และประชาชนที่สัญจรในบริเวณโดยรอบที่ชุมนุม สำหรับกรณีการดำเนินคดีของผู้ชุมนุมบางรายนั้น เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายและพฤติการของผู้ถูกกล่าวหาที่ละเมิดกฎหมาย โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใด และผู้ถูกกล่าวหาสามารถต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม นายอนุชากล่าว นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลยังมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ชุมนุมจะเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ที่จัดตั้งขึ้นโดยรัฐสภา เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและนำมาสู่การหาทางออกในการแก้ไขปัญหาความเห็นต่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของประชาชนทุกกลุ่มและนำความสงบสุขกลับสู่สังคมไทย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถึงตอนนี้อย่าพูดถึงศักดิ์ศรีเลยค่ะ ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เหล่าคนที่เป็นตัวแทนเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย มีศักดิ์ศรีด้วยเหรอครับ สิ่งที่น่ากังวลก็คือตอนนี้ผู้นำประเทศเรา โนสนโนแคร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาก ไม่สำเนียกเลยว่าทำให้ประชาชนเสียเปรียบชาวโลกขนาดไหน เครดิตประเทศจากเดิมที่ไม่มีอยู่แล้ว ยิ่งแย่เข้าไปอีก คำสั่งจากผู้มีอำนาจให้ออกมาแถข้าราชการก็ต้องมานั่งเขียน แถให้ออกมาดูทุเรศน้อยที่สุด ยุคดอน สายเลีย มาแนวเดียวเลย ต่างชาติได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วน แต่รอบนี้อาจจะไม่ใช่ ดอนสายเลียก็ได้ น้ำหนักคำพูดของกระทรวงการต่างประเทศเริ่มจะเบากว่า ขนนกก็ยุคนี้เอง กฎหมายปิดปากที่คนไทยต้องก้มหน้าก้มตาเพราะทำได้แค่เพียงมองตากันปริบๆ ทั้งที่อยากจะพูดออกมาเป็นล้านคำ แต่ทุกคนกลัวติดคุก พูดถูกแล้วครับ มันไม่มีกฎหมายไหนในโลกที่เหมือนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ใครก็แจ้งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหาย แถมการพิจารณาคดียังเป็นความลับอีก ก็อย่างที่เห็นกันมานั่นแหละครับ ไอ้เจ้ากระทรวงนี่ปากมันหาแต่เรื่อง จากเจ้าหน้าที่ที่ควรเชื่อมสัมพันธไมตรีให้แนบแน่น เป็นด่านหน้าที่จะสื่อสารสร้างชื่อเสียง สร้างเครดิตให้กับชาวโลก แต่กลับทำตรงกันข้าม แต่ก็เป็นที่รู้ๆกันนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไร ยกเว้นพวกสลิ่ม เท่านั้นที่ไม่เข้าใจ เกิดคำถามตั้งแต่คำแถลงแล้วครับ ว่าดูแปลกๆ เหมือนพยายามจะบอกว่าไม่ปิดกั้นการแสดงออก การใช้กฎหมายนี้ไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์ แต่เด็กทำผิดกฎหมายถึงจับแล้วศาลก็ปล่อย ถ้าไม่ปล่อยก็มีอภัย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนสุดสัปดาห์ เดลีนิว และเพจทูตนอกแถว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ